สวัสดีครับอันนี้แชมป์รถซิ่งมีเชฟมานำเสนออีกแล้วนี่ตาสองชั้น
อุ้ย
คันสีดำนี่ขายไปแล้วนะครับอันนี้มาใหม่ก็คือเดิมบางเลยนี่
คลาสสิกนะตัวเนี้ยนะ
คลาสสิกน่าสะสมเป็นตาสองชั้น เป็นตัวนี้เป็นตัว
โอ้โห
LT ด้วยไฟฟ้า
สีช่ำๆเลยสีช่ำๆเลยนะ
สีฉ่ำๆเลยครับแต่นี้ก็ ยังไม่ได้ ขัดสีนะให้ลูกค้าดูก่อนนี้ก่อนเลยดูรอบคันก่อนครับ
นี่ โอ้โหสวยจัดอันนี้คือแบบว่า สวยอันนี้คือสีเดิมนะครับบางๆเลยนะมี
สีเดิมครับก็อาจจะมีเก็บบ้างเล็กน้อยครับ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนครับคันนี้ก็คือสีฉ่ำเดิมบางเลย
ครับ นี่แห้งๆเลยนะครับช่วงล่างดีไม่ดังนะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถชื่อผมเองนะผมใช้งานเองครับ
แห้งๆเลยครับผม เป็นรถ ชื่อเจ้าของใช้เองเลยอันนี้
รถสร้างตัวเลยครับอันนี้ผมใช้มา4 ปีแล้วครับคันนี้
ดูได้เลยนี่ เดิมบางจัดนี่
สวยๆเลย
สีเดิมบางเลยครับ
ภาษีไม่ขาดนะครับผม
ก็มี ภาษีไม่ขาด
มาเดี๋ยวเรามา อันนี้ดูรายละเอียดรอบรถแล้ว
รายละเอียดเรา
คือเราเปลี่ยนอะไรไปมั่ง
ยางใหม่4 เส้นคันนี้
ยางใหม่4 เส้นนะครับ
ยางใหม่4 เส้นครับ
จัดยางให้ใหม่4 เส้น
เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันว่า
ห้องเครื่อง
เดี๋ยวผมจะบอกไล่เลยนะครับว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างในคลิปเลยนะครับ
คันนี้คือเปลี่ยนไปเยอะผมทำไปหมดไปประมาณ
โคตรเยอะ
40,000 นะครับ
มองเห็นแบต 1ลูกแล้ว
เลือก แบต อันนี้คือยังไม่ล้างนะมันก็เลยเปื้อน
เบิกใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ล้างครับให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลยก็คือแบตใหม่มือหนึ่ง
แบตเปลี่ยนใหม่
มือหนึ่งแบตเปลี่ยนใหม่
ไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่
ไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่
ไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่ก็ลูกละ3,000 กว่านะครับเปลี่ยนใหม่แล้ว
หัวฉีด4หัว
หัวฉีด4 หัวเปลี่ยนให้ใหม่นี่
เปลี่ยนให้ใหม่
หัวฉีดเปลี่ยนให้ใหม่โดนไป10,000 กว่า
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่อง
เอาน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเฟืองท้าย เบิกใหม่เปลี่ยนให้ใหม่
เบิกมาหมดอินเตอร์นี่เปลี่ยนใหม่อีกนี่ครับ
อินเตอร์เบิกใหม่อีก กรองอากาศนี่ก็เปลี่ยนใหม่
โอ้โห เปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้ว
ก็คันนี้จริงๆแล้วรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอาจจะจำไม่ได้นะครับก็คือคันนี้ เป็นรถใช้เองก็คือผมเปลี่ยนใหม่ไปเยอะแล้ว ก็คือพร้อมใช้งานก็คือเอาไปเนี่ยเติมน้ำมันขับอย่างเดียว
คันนี้ราคาเท่าไหร่เปลี่ยนใหม่ขนาดนี้แพงแน่เลย
ไม่แพงครับแต่ไม่ห้ามต่อ
ขอราคาเลย
ผมบอกแค่นี้
ราคามา
คันนี้ก็ 120,000 บาท
อ้าว 120,000เป็น
เอาไปเลย 120,000
กระจกไฟฟ้าป่ะตัวเนี้ยหรือหมุน
เป็นกระจกไฟฟ้าครับนี่
ไหน โอ้ได้ไฟฟ้าด้วย
เป็นไฟฟ้าครับ
นี่ใครชอบคลาสสิกก็มาเลยนะครับ ไมล์วิ่งไป 280,000 กิโลเมตรครับผม
ใช่ครับผม
นี่
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ผมบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ย ก็คือถ้าเกิดมาต่ออะไรก็คือผมขอไม่ลดแล้วนะคันนี้ก็คือแบบ มันเป็นแบบคือผมทำไปเยอะแล้วจริงๆก็คือมาดูได้เลยไม่โกหกครับ
ใช่ก็คือตอนนี้เรา ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็คือจะขาย
ไม่ค่อยได้ใช้งานก็อยากจะ
แบ่งให้คนเข้าไปใช้งานเพราะนี้จอดอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ก็จอดอย่างเดียวเลยก็ถ้าเกิดมาดูตัวจริงก็คือแวบกว่านี้แน่นอนเนาะ
โอเคครับผม
ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับก็ใครสนใจติดต่อมาได้ที่ช่องทาง เบอร์โทรนะครับหรือช่องทาง YouTube นะครับเบอร์โทรก็ 0922559241 ครับผม
โอเควันนี้ไปแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ